รักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมาเมื่อไร
ผมขอแสดงความยินดีกับคุณ เรื่องโครงการรีสอร์ทที่สระบุรีอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่จำเป็นหรอกครับ หมอรีบกลับไปเถอะ
ถึงคุณจะไม่ให้ผมแสดงความยินดีด้วย แต่ผมก็ดีใจกับคุณจริงๆ
ต้องการอะไรครับ ตีสนิทกับผมเหรอ
เปล่าครับ ผมดีใจกับคุณเฉยๆ
หมอแค่รักษาคุณพ่อให้ดี เรื่องอื่นไม่ต้องยุ่งครับ แล้วถ้าหมอมีอะไรจะพูดกับผม ก็บอกมาตรงๆนะครับ
ไม่มีอะไรครับ รู้แต่ว่า ผมไม่มีวันคิดร้ายกับคุณก็พอ
ว้ายโอ๊ยค่ะ ทำรองเท้าฉันเปื้อนเหรอ เช็ดด้วย เช็ดสิ เช็ดเดี๋ยวนี้
อะไรกันนะฮะ
พอใจหรือยังคะ ที่ได้รังแกคนจน ขอโทษนะคะที่หนูทำให้คุณต้องระคาย แต่หนูก็เป็นแค่เด็กโรงงานไม่เคยเจอพวกผู้ดี แล้วก็ไม่คิดว่า พวกผู้ดีจะใจร้ายกดหัวคนจนอยู่แบบนี้ แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจ คุณจะให้หนูเอาผมหนูเช็ดให้คุณเลยก็ได้นะคะ
ฮะ
สลินสลินไม่นะลูกไม่เอาไม่เอาโถ ไม่เอาลูกลุกขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเป็นคนทำผิดเองอะ
คุณนาก็ไม่น่าจะทำกับเด็กขนาดนี้เลยนะคะ สลินเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
กิรณา พอได้แล้วนะ
คุณนาคะ คุณนาค่อยๆเดินสิคะ
ลงไปเช็ดให้เรียบร้อย
เมื่อกลางวันเธอจงใจทำน้ำหกใส่รองเท้าฉันตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมเช็ด พอคุณชลทิศออกมาเห็น เธอก็ทำเป็น ตีหน้าเศร้า เหมือนผู้ถูกรังแก
จงใจอะไรกันคะ หนูก็แค่ทำตามที่คุณบอกอะค่ะแต่ บังเอิญจังหวะมันพอดีนิดนึง
บังเอิญ หรือว่าตั้งใจ เธอคิดอะไรกันแน่ อยากจะได้ผัวแก่คราวพ่องั้นเหรอ
อุ๊ย ได้ด้วยเหรอคะ จริงด้วยอะถึงแม้จะแก่แต่ว่าก็รวยมาก ขอบคุณคุณท่านนะคะที่แนะนำ
พ่อแม่เธอคงสั่งสอนมาแบบนี้สินะ อ๋อ หรือว่าแม่เธอน่ะชอบจับผู้ชายรวยๆแย่งผัวคนอื่นเขา
แม่หนูไม่เคยทำอะไรแบบนั้น ไม่เหมือนกับ ผู้ดีบางคน ที่ชอบแย่งผัวชาวบ้านแล้วก็ ทำเรื่องเลวๆทำร้ายคนอื่น หนูก็พูดอะไรไปเรื่อยแบบนั้นแหละค่ะ แต่วันนี้หนูต้องขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะเพราะว่าต้องรีบไปสะสางงานให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ต้องไปล่องเรือที่ KT Yacht Club นะคะ
ล่องเรืออะไร
เอ๊ะ แต่คุณไม่รู้เหรอคะ หรือว่าจะเป็นความลับ คุณอย่าคาดคั้นหนูเลยค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ก็ รบกวนไปถามคุณชลทิศดูกันแล้วกันนะคะ หนูเกรงใจท่านนะคะคงไม่กล้าพูดอะไรหรอกค่ะ
เธอนี่ ตอแหลกว่าที่ฉันคิดนะ
คนเราก็แบบนี้แหละค่ะ เจอคนตอแหลมาเราก็ ตอแหลกลับ จริงไหมคะ ขอตัวนะคะ
แม่จะไปทำดีกับมันทำไมอะ น่าจะให้นานาตบมันไปเลย
ก็เพราะว่ามันเป็นคนโปรดของคุณทิศไง เมื่อกี้ตอนที่มันเช็ดรองเท้าให้กิรณา คุณทิศโมโหจนตาวาว สงสัยคงจะโปรดมันมาก แม่ต้องเอามันมาเป็นพวก จะได้เอาไว้ชนกับกิรณา
แล้วแม่จะเอามันมา นางสลินเนี่ย ร้ายมากนะ
แม่แกคุมคนเป็นร้อยเป็นพัน ก็แค่เด็กบ้านนอกคนเดียว ถ้าฉันคุมไม่อยู่ ก็ให้มันรู้ไป
นางเด็กสลินนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ ตอนแรกทำท่าจะไม่ยอมเช็ดรองเท้าให้นา พอมันเห็นว่าทิศยืนอยู่เท่านั้นน่ะมันก็รีบเข้ามาเช็ดทันที แล้วนางพันนีก็สารแนเข้ามาช่วยอีก วันนี้นาก็เลยกลายเป็นตัวร้ายในสายตาของทุกคนไปเลยอะค่ะ แล้วนี่สุขภาพของทิศก็เป็นไงบ้างคะ
ค่อนข้างดี
ก็คงจริงถึงอยากมีเมียเด็ก วันนี้ทิศดูเข้าข้างมันมากเป็นพิเศษ นอกจากลดาวัน ก็ไม่เห็นเคยสนใจใคร เพิ่งจะมีนางเด็กเนี่ยที่ดูจะโปรดมากเหลือเกิน
คุณแน่ใจ
นาไม่คิดว่าทิศจะหยุดแค่นี้ แล้วนางสลิน มันต้องการอะไรมากกว่านี้แน่นอน
รักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมา